ในตู้มึงมีข้าวปะเอ้ยมึงไปไหนกูให้มึงทำอะไรไอ้เงินแดง130,000กูขอได้ปะกูจะเอาเอ้ยมึงยิงมันดิในตัวมึงอะกูไม่อยากได้เลยกูขอปลาดุกตัวหนึ่งมา เอ้ยไหนวะ เอ้ยมันมาจริงว่ะมันมาจริงว่ะมันมาละ เฮ้ยมาดิมันมา2 ตัวบาทอะ
ได้พี่ใกล้ถึง
ที่ไหนพี่ตอด
เบลล่างเบลล่าง
เบลล่างเบลล่าง
ไหนพี่ตั้ม
สวัสดีครับพี่
ดีเจน้องไหนพี่ตั้มเรียกมึงอะ
พี่ตั้มกำลัง
ทำมือเลยครับพี่
มาทำอะไรเจ
มาเล่นกับพี่ตั้มพี่
ยังไงนะมานี่ดิ
เอ้ยพี่ผมเจอดับเบิลเฮที่ลูก
คืออะไรเนี่ย
ครับพี่
คืออะไรเนี่ยเจ
ผมเห็นน้องผมมาเล่นแล้วผมอยากมาเล่นกับพี่ตั้มเหรอพี่
เนี่ยตู้คอนเนี่ยคนนึง
เพื่ออะไรอ่ะเพราะว่าพี่มีปัญหากับมันอยู่นะ
ริมเลมาคนมันมีคนนึง
เต็มเลยเนี่ยสามคนเนี่ย
สามคนเลย
อันนี้พี่พูดบอกมึงก่อนแล้วกันว่าพี่มีปัญหากับมันอยู่มึงก็ถ้ามึงอยากเล่นก็ไม่เป็นไร อันนี้ไม่นี่ เจมานี่ก่อน อันนี้ถือว่าพี่ขอแล้วกันอย่าเพิ่งมาเล่นตอนนี้เลยมันเสียสุขภาพ มึงจำตอนที่มันทำกับเราได้ไหมกูกำลังทำอยู่ อย่าเพิ่งมาเล่นเลยอันนี้ถือว่าพี่ขอ
ได้พี่
เอาเรื่องบอกไม่ว่างก็ได้ทำอย่างอื่นก่อนก็ได้ หรือว่าแก๊งอื่นก็ได้หรือที่ไม่ใช่มันตอนเนี้ย
หัวม่วงชื่ออะไรเนาะ
คนไหนครับมีสองม่วง
เองอะ
ไม่มึงอะหูฟังมึงอะสรุปยังไงน่ะ
ลองขอข้าวดิวันนี้ก็
ไอพี่ข้าวจะหมดหรอ
ยังไงครับ
มีข้าวป่ะมีข้าวป่ะ
ในตู้มีข้าวป่ะ
ในตู้ผมไม่มีข้าว
ไปถ่ายมาให้กูดูดิป่ะ
ฮัลโหลน้องชาย
พี่ต่อพี่ อันนี้ไดมอนด์เฮดเจนไหนพี่ใช่เจนบุ๊กลินไหมนะ
บุ๊กเฮียไม่รู้หรอก รู้แต่บุ๊กโป้อะ มึงถ่ายให้กูดูดิ
มันถ่ายก็เงินแดงได้ป่ะพี่ต่อ
อะไรนะ
เบอร์1150นะ
ลั่นไหมครับ
ถ้าตอแหลกูแทงเลยนะ
ไหนขอดูบัตรหน่อยดิขอดูหน่อย ขอดูบัตรหน่อยขอดู
ตู้ริมเลย มีดับเบิลเฮดด้วย
ไอ้ร้าน
บัตรหน่อย
มันกด ยังไงนะครับ
มึงแค่ไปมาติดต่อกันนะ
อ๋อ แจ็คอะไรเนี่ย แจ็คกี้เหรอ
แจ็คผู้ฆ่ายักษ์
ไหนแจ็ค
บุ๊กลินไปไหนอ่ะ
อันนี้ใครแจ็คเหรอ
มองหน้าหัวเดียวมองหน้าหัวไอ้สัตว์มองหน้าหัว
เดือนนี้เอาเลย
มองหน้าหัว
เอ้ยกูโดนเรือนะ กูโดนเปิด
แม่มองหน้าหัวไอ้สัตว์มองแก
เออ
อะไร
หล่อแล้วหล่อแล้วเด่นแล้วเด่นแล้วเด่นแล้ว
กูโดนเปิดไหนฮะ
ไปไว
แบน
มาไวไปไว
แบน
มีอะไรบ้างเนี่ยในตัวในขอดู
เอ้ยกูโดนรุ่นใหญ่เช็คเอ้ยพี่ขอโทษโอ้โหมองหน้าผิดเลยเว้ย โทษแล้วกัน
ในเทเกอร์
มองหน้าปุ๊บหาเรื่องเลย
เอ้ยเอ้ยมึงไปไหนกูให้มึงทำอะไร
ครับพี่จู่นี่
ของเยอะซะด้วย
กูให้มึงทำอะไรเมื่อกี้เนี่ย มึงถ่ายมายังอ่ะ
นี่อาศัย
ไหนครับถ่ายแล้วครับ
ไหนอ่ะ
เบอร์อะไรครับพี่
1150ครับ มึงถ่ายแค่นี้นะ
ไอ้แจ็คกี้ไปไหนวะ
เออนาย
ไอ้แจ็คกี้ไปไหนแล้ว
ไอ้เงินแดง130,000กูขอได้ปะ
ขอได้ขอได้
ขายเลทสอง
อยู่ข้างบันได
กูขอกูไม่ได้หาว่าขายไม่ขาย
แจ็คกี้
อะไรนะครับพี่
มีข้าว
กูขอแทนข้าวได้ไหม
จานเดียว
ข้าวผมให้ไปแล้วครับ
กูบอกว่ากูไม่ซื้อกูจะเอา มึงฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอวะ
ครับพี่ฟังครับรู้เรื่องครับพี่
อ่ะกูให้มึงไปเอามาดิไป
ไปหยิบมาดิไป
ผมขายเลทสองครับพี่
กูบอกว่ากูไม่ซื้อไอ้สัตว์ มึงได้ยินกูซื้อกูพูดไหมไอ้สัตว์ มึงได้ยินกูพูดป่ะไอ้ในหน้าเหี้ย
เฮ้ยพี่ใจเย็นครับ
กูไม่ซื้อเป็นเหี้ยอะไรก็กูจะเอากูจะเอาเอ้ยมึงยิงมันดิ
ขอโทษพี่ทำอะไร
มึงยิงมันดิยิงมันดิ อะไรมึงจะขโมยรถอะไรเขา
ใช่ครับพี่ผมอันนี้รถผม
รถไหนรถมึงไหนรถมึงเออไหนรถมึงไอ้สัตว์ กูจะเอา
เรื่องอะไร
ก็กูจะเอาเงินแดงกูจะเอาเงินแดงกูจะเอาเงินแดงไอ้สัตว์ เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ กูขอไม่ให้หรอไอ้สัตว์ตอแหลกูหรอบอกข้าวไม่มีหรอไอ้เด็กเป็ด แล้วกูจะเอาเงินแดง
ไหนพี่ตั้มไหนพี่ตั้มไหนพี่ตั้มอ้าวอ้าวอ้าวไหนพี่ตั้มอ้าวถามเนี่ยไหนพี่ตั้ม
พี่ตั้มอยู่ไหนเอ้ามึงบอกพี่ตั้มขึ้นไปข้างบน
ไอ้สัตว์
ไหนไหนไหน
กูบอกเงินแดงเงินแดงกูอยู่ไหนไอ้สัตว์ตามล่าหาเงินแดงไอ้หน้าเหี้ยหลอกกูหรอ มึงแต่งเกงกับหมวกมึงนะกูขอนะกูขอดึงออกมาได้ปะ
เฮ้ย
ขอซ้ำหน่อยพี่วะขอซ้ำหน่อย
เจถือว่าพูดกันรู้เรื่องกับพี่แล้วนะ
ได้ครับพี่ตอน
เออ
สรุปตอนไม่ใช่เมื่อกี้ตั้มมาก็กลับไปแล้วนะ
ไหนอะ
แต่มันบอกว่ามันมาหาตั้มแต่ตั้มมาแล้วก็ไปแล้ว
ไหนมาหาตั้มไหนอะ
ว่าไง
ฮะ
แทงเลย
กูไม่ กูบอกว่า ไอ้เงินแดงเนี่ยแทนขอแทนข้าวมึงบอกมึงขายมึงฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องต้องให้กูบ้องใช่ไหม มันกวนส้นตีนไหม
มีแค่ใบเดียวใช่ป่ะตอนนี้
คิดว่ามันกวนส้นตีนผมป่ะเนี่ย
กวนกวน
นั่นแหละกวนส้นตีนก็ต้องแดกส้นตีนต้องแล้ว
5 คนนะ5 คน
อืม
วันโพชอบโกหกไอ้สัตว์ ตีนเตะปากเขาหรอก
ไหนพี่ตั้มมึงเนี่ย ยังไม่เห็นสักตั้มเลยเนี่ย
เมื่อกี้มาแล้วเราก็ไปแล้ว
อะไรมันขึ้นชั้น3ไม่บอกพี่ตั้มเรียกครับ
มึงก็ไปแทงพี่ตั้มมันมาเดี๋ยมึงก็ไปแทงพี่ตั้มมันมาด้วยเดี๋ย
แจ็คขวดเตะปากมันด้วยไปแจ็ค
เดี๋ยวใครอ่ะไม่รู้
มึงแทงพี่ตั้มมันมาด้วยเนี่ย
เชี่ยขยะ
ล่าตั้มเหนือล่าตั้มเหนือ
ไหนพี่ตั้มมันอยู่ไหนมึงไม่ต้องไปมึงก็รออยู่ตรงเนี้ย ไหนกูอยากรู้พี่ตั้มมึงมาจริงไหมนะ
หาพี่ตั้มแป๊บโอ้โหลงมาตัวเปล่า
ไอ้เฮียบอกขอไหนข้าวกูถ่ายกูบอกให้ถ่ายตู้มาดูให้ดูหน่อยไอ้เฮียส่งมาเฮีย ถ่ายมาไม่หมด โชว์เงินแดงให้กูเห็นเหรอมี130,000กูขอแทนข้าวบอกขายครับขาย ถามสองรอบมันบอกว่าขาย กูเปลี่ยนใจแล้วกูไม่เอาแล้วกูเอาชิปโปมึงได้ไหมเนี่ย7 ตัวนะ
เอาอะไรนะ
เจ็ดเหรอแป๊บนึง
กูไม่เอาละ เปลี่ยนใจแล้วเงินแดงอ่ะแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ด้วยหิว
ที่มี20คู่อ่ะเอากี่คู่อ่ะ
obsidian 6อัน
20คู่ก็คือ20อันเหรอพี่
เออ20อันอะเอาปะล่ะ
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยผมบอกขึ้นไปหาพี่ตั้มแต่ไม่มีพี่ตั้มอยู่ข้างบนนะ
แล้วกูไม่เอาละกูเปลี่ยนใจแล้วกูเอาปลาหมอละ
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
100 ตัวเนี่ย
เองเอาไปทำอะไรวะ เอาเปล่าแกล้งเอามาพี่มีมา
ตำรวจเข้านะพี่ตอน
เฮ้ยตอนเรามามึงไปปล้น
นี่พี่มีบัตรออกแก๊ง
มันไม่มีปล้นมันเรียก
ได้นะเพราะในเร็วไร้กฎหมายด้วยไอ้เหี้ย
ไม่หมอครบไหมหมอครบไหม
อ๋อ
17อะล้นอ่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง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 ไม่มันแทงได้ไปกินดูดิ
มาทำไม
กินดูดิ
อะไรครับแทงหมอไม่ได้เลยแทงหมอไม่ได้เลย
อะไรครับตำรวจเดี๋ยวผมอันนี้อยู่นะผมอันนี้อยู่นะ คุยอยู่ ทำไมครับ
ชื่อตำรวจได้ปะ
ไปนะจุ
เขามาขอศพครับ
ยังไม่ได้ครับ
ตำรวจยังไงตำรวจ
ไอ้แทงตำรวจยังไงตอบหน่อย
มันต้องหมอสุภาพ
ไม่ต้องเชื่อพี่
มันเสียเวลาเนาะโดนจับไปนะ กระทืบมันเนี่ย
มันหน่อยก็ได้อย่าเชื่อก็อย่ามันก็ไปฟ้องสภาแล้ว
เอาไปเลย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 
คำนวณอยู่ว่ามันจะไปคุยสภาไปมัน
ถ้าอยากกระทืบอีกก็เนี่ย
ลูก
อะไรเนี่ยครับนี่ครับ
เดี๋ยว
ที่ไหนอ่ะ
ริมเลสี่ตัวเลยสี่ตัว
เนี่ยก็ไปให้เพื่อนมาจากริมเลก็ได้
เอาไปกระทืบมันดิไปกระทืบมันดิ
ไปดิไปดิ
มารอเลย
มาช่วยจริงหน่อยปืนผมบวกสองเอง
ไม่ไปรอลูกมัน
ยังมายังไปเร็ว
ไม่มาหรอกเจมันรู้เรื่อง
เข้ารอบลึกด้วยมันเข้ารอบลึกด้วยยังไงก็
แต่ถ้าเจเข้ามันก็
อยู่ตู้เนาะ
ผิดใจกับผมแต่ว่ามัน น้องมันก็ผมบอกมาแล้วถือว่าผมขอน้องมาแล้วอะ
ตู้หรือร้านผู้ผิด
คอนนี่คอน
ก่อนริมเลเนาะ
ก็ไม่รู้อะแต่ถือว่าผมขอน้องมันไปแล้วไง ทุกคนก็น่าจะเห็นว่าเจตอนนี้ก็คือเหมือนที่มันทำกับเราอยู่นะตอนนั้นไอ้เจก็อยู่ น่าจะเข้าใจ บอกว่าเล่นได้แต่ไม่ใช่เวลานี้
อยู่น่ะลูกพี่เปียกมาแล้ว ทำไมเปียกทำไม
เข้าแก๊งไง
เข้าแก๊งอะไรไดบันเฮดเหรอ
เข้าแล้วมั้ง
เปียกแม่มันน่าจะมาเคลียร์
ใช่เหรอ
ตลอดหรือเปล่าไม่รู้เลย
ไปดูในไลน์อัพเด่นเนตละนะเอ๊ะอะไรนะ มันอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวไปเข้าน้ำ หน้าผมไปแล้ว
แสดงว่ามันล้อ
ผมว่าไม่ผมว่าเขามาเคลียร์แก๊งอะไรน่าจะไม่รู้เลยน่าจะยุบอยู่แล้วเอาบัตรออก เขาน่ามายุบ
เอาเชงเข้าไหมน่ะเชงสลัดไหมน่ะ
ไม่มาเข้าไม่ได้มายุบเพราะว่ามาเข้าอยู่แล้วมันหาคนมาอยู่แล้วแหละมันก็เหมือนตอนยุคนั้นแหละผมก็หาคนไปเรื่อยก็โดนกดก็หาคนไปอ่ะ ปวดหัว
วันนี้ผมไปเบลล่างได้ยินเสียงเป็กกี้นะเป็กกี้นัดเชงอะ
เป็กกี้รับไอ้นี่อยู่รับไอ้พวกตีของไอ้ขึ้น เขาบัตรอยู่ ขอเหล็กไป100 อันเนี่ย กินนะแชง ไหนตัวเขียว
ที่แจ็คกี้อย่างกากอ่ะเล่นเดิมพันมันมาแม่งหมุนอย่างเดียว
แจ็คกี้เหรอ
เออหมุนอย่างเดียวไอ้เหี้ยหมุนจนตีตรงอ่ะ
ให้ขอพูดมาวะมันขอพูดหรอ
เออขอพูดมึงพูดมาเลย
เขาไม่ได้กด
ไหนถุงมือไหนเงินแดงกูอ่ะไอ้นี่ค่าตอนไหนเนี่ย
ดูพี่
ก็ สามทุ่มยี่ห้า สามทุ่ม 30ก็ได้อะ อีก13 นาทีน่ะ สามทุ่มอีก13 นาที สามทุ่ม 30ค่อยเอามันไปย้ายคนละเขาอะ เขาไปให้เอาหมอยากๆอะ
อันนี้พี่เฉินไหมเนี่ยนิก
เฉินไหนเนี่ย
ไม่กูเอ้ยกูขอมันแล้วนะกูขอถุงมือมันนะมันไม่ให้เหี้ยเงินแดงก็ไม่ให้
งงทำไมวะของมีเยอะแบ่งกันดิ
กูเปลี่ยนใจแล้วกูไม่เอาอะไรเหี้ย
อ้าว
กูเอาหูกระต่ายมึงได้ไหมข้างๆเนี่ย ตรงๆเลยในตัวมึงอะกูไม่อยากได้เลยกูขอปลาดุกตัวหนึ่งมา เสื้อมึงอะ ได้ปะ
ปลาคาร์ฟเปล่าพี่
ไม่รู้อ่ะกูเห็นเป็นปลาดุก
ปลาดุก โอ้เสียปลาดุก
กูขอได้ปลาดุกมึงอ่ะ ไม่กูจะไปปล่อย
อยู่ข้างหน้า
ปลาดุกจริงนะมาดูดิมีหนวดด้วยนะมาดูดิ
อยู่คนเดียวนะ
เออนี่มีหนวดด้วยดูดิ
ด้วยนะไอ้เหี้ยถ้าเกิดมันรถแรงหนีตามไม่ทันนั่นน่ะ
อ่ะสรุปยังไงเนี่ย กูห่อไม่ได้เหรอ
ดูฟูดูฟู ไอ้แล้วของแก๊งไปไหน
เจอสีฟ้าเนี่ยไหนพี่ได้วินนะ
ของแก๊งมันหายหัวไปไหนมันอยู่ไหม
ของแก๊งมันอยู่สภาเปล่าเฮ้ยพาไปดูสภาดิ พาไปดูสภาดิ
อยู่คนเดียว
อุ้มมันไปด้วย น้องขึ้นมา
อยู่หน้าร้านนี่ไง
ขึ้นมาดิ
พี่
โอ้ใครมาหม้อน้ำแตกเลยอ่ะไอโอโซนแน่นอนคันเนี้ย โอ้ เอาเก็บทำไมไปดูมันสภาดิ
เอาไปสภาเหรอ
ใช่
มาขึ้นคันพี่มาเทล่ามา
อยากเล่นเล่อะไรเงี้ยหาเล่นแบบ ไม่ที่กูบอกให้ไปดูสภามันอ่ะเพราะว่ามันดูมันสับสนดิ
ไม่ผมไปแล้วพี่ผมไปสภา
เจอปะ
ไม่เจอใครเลย
แสดงว่ามันก็ตามหาล่าตัวมันอ่ะ
ไปสภาอยู่ไหมเนี่ย
ไม่ต้องหาก็ได้หาขับหามันอ่ะเจอก็กระทืบอะตรงแลนมันอ่ะ
อย่างนี้กูต้องล่าเนี่ย
ไอ้ที่นี่เอาไว้อันไหนเดี๋ยวที่แบบ
โต๊ะดีกว่า
แลนเราง่ายมีแลนเราง่ายสุดละ
โอ้ไม่เอาเดี๋ยวมันไปปล่อย
เสียโป้ตอนเล่น PUBG กับพี่จางมีโอกาสทำคลิปให้ดูหน่อยนะครับ อยากเห็นเล่น PUBG
ได้น้องได้ออกยังอ่ะ ออกแล้วจะได้เข้า ไอ้นี่เอาไอ้ตัวที่นี่เอาไว้ไปเขาอื่นเขาลุงนี้ดีกว่า นอนเหงาอ่ะ พาไปนอนเหงา ค่อยกันหลูมันที่โรงพยาบาลต่อ เฮ้ย
ที่พวกกูเดินกันแรงและพวกมึงโดนกูแซงก่อนจะโชว์ที่ที่มากลางหลังผู้คนทำให้มึงระแวงอย่าพลาดท่าไปโดนแทงมึงหรือเปล่าแกมึงคือความหวังจมอยู่ในปากอยู่ในซากกูไม่ขุดมึงขึ้นมาเพราะทุกคนมันต้องตามความฝันออสตาจะทำให้พวกมึงเกิดถ้ามึงพร้อมจะเปิดกูก็ไม่กลับหลังหันในเชี่ย
ชนพวกกูพุ่งกันไปสุดแรงเกิดเป้าหมายอยู่สูงพวกกูพร้อมจะคว้าให้มึงเข้ามาปะทะรับแรงระเบิดออซาลีนาพวกกูลอยเฉียดฟ้า